สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับ และวันนี้มาอยู่กับ Project Playtime กันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับในวันนี้ครับเป็นอีเวนท์ที่มีชื่อว่า The Luck of Irish ซึ่งจะเป็นอีเวนท์ที่เฉลิมฉลองให้กับวัน Saint Patrick Day หรือว่าวันนักบุญแพทริกนั่นเองครับ ซึ่งเป็นเทศกาลที่สำคัญมากในประเทศไอร์แลนด์นะ คือเขาจะหยุดแล้วก็กินเที่ยวกันทั้งวันเลย แล้วก็ไอ้เจ้าใบแชมร็อกหรือว่าเจ้าใบสามแฉกเนี่ยมันก็เป็นสัญลักษณ์ของวันนี้อีกด้วยแหละครับ นอกจากว่าจะเป็นสัญลักษณ์ถึงความโชคดีแล้ว มันยังเป็นสัญลักษณ์แห่งการกลับมาของฤดูใบไม้ผลิอีกด้วยแหละครับ แต่ว่ามันจะเป็นอะไรไม่สำคัญครับ สิ่งที่สำคัญสำหรับอีเวนต์นี้ นั่นก็คือ cosmetic ใหม่ๆ การเพิ่มฟีเจอร์ที่น่าสนใจ การเพิ่ม Quality of Life และก็มีการ nerf ครั้งใหญ่ของฝั่งมนุษย์อีกด้วยแหละครับ และเดี๋ยวเราไล่กันไปทีละอย่างเลยละกัน โดยอย่างแรกเราจะมาที่ cosmetic กันก่อนครับ แล้วเราจะเริ่มที่ฝั่งมนุษย์กันก่อน โดยชุดตกแต่งส่วนใหญ่ในอีเวนต์นี้ มันจะทำการเฉลิมฉลองให้กับวันเซนต์แพทริกนั่นแหละครับ ซึ่งพอมาพูดถึงฝั่งคนไทยเนี่ยก็อาจจะเข้าไม่ถึงสักเท่าไหร่นัก แต่ว่าถ้าใครอยากจะซื้อเก็บไว้ก็ได้เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น bundle นะ ราคา เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อย่างต่อมาจะเป็นเคราพร้อมกับไปนะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยสิบ นะครับ อย่างต่อมาอันนี้เท่มากๆเลยครับ คือ Pot O Go Pack ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แต่ว่าบอกตามตรงคือถ้าใครใช้เนี่ย คือแบบเห็นชัดมากๆจากไกลๆเลยแล้วก็เท่มากๆด้วย ต่อมาจะเป็น skin ครับ ก็คือ skin Shamrock ราคาอยู่ที่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ นะ แล้วก็จะมีถุงมือที่มีชื่อว่า Lucky Hand ราคาอยู่ที่ ห้าร้อยยี่สิบ แล้วก็ตบท้ายด้วย skin Legendary ของตัว Mommy Long Legs ก็คือ Lady Luck Mommy นั่นเอง ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ครับ ซึ่งอันนี้มันจะมีความคล้ายคลึงกับ skin Maid นะครับ ที่มีการดัดแปลงเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย แต่ว่าถ้าคุณผู้ชมคนไหนคิดว่า skin นี้โอเค แล้วก็ชอบสีเขียวเป็นส่วนตัวอยู่แล้ว ก็จัด skin นี้ได้เลยครับ ต่อมาจะเป็นการพูดถึง Quality of Life รวมถึงการ nerf ฝั่ง sur แบบว่าหนักหน่วงมากๆเลยครับ โดยอย่างแรกผมอยากจะให้ทุกคนดู interface อันนี้กันก่อนครับ พอเห็นครั้งแรกแล้วผมก็รู้สึกว่าแม่เขาทำสักทีนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราต้องทำการเลือกไปไปมามาจนกว่า เราจะเจอ perk ที่เราถูกใจได้แล้วเนี่ย ในที่สุดเขาก็เอาระบบนี้มาสักที คือให้เราเลือกไปเลยว่าเออเราจะใช้ perk ไหน เพื่อให้มันง่ายครับ แล้วก็เป็น Quality of Life อย่างหนึ่ง แล้วก็ระบบนี้ผมทำการบอกกับ Developer โดยตรงด้วย ซึ่งผมก็ไม่รู้นะครับว่าคนอื่นเขาเรียกร้องกันหรือเปล่า แต่ว่าถ้าไม่มีใครเรียกร้อง แล้ว Developer ทำตามผมเนี่ย ผมขอขอบคุณแบบขอบคุณมากๆเลยนะ ต่อมาจะมาพูดถึงการ nerf กันบ้างครับ โดยอย่างแรกถ้าเราสังเกตนะครับ ตอนนี้ perk Power Walker มันได้หายไปแล้ว แต่ว่าถูกเปลี่ยนด้วย perk Low Poly แทน ซึ่งอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ผมเห็นด้วยกับการเปลี่ยนครั้งนี้นะครับ เพราะว่า perk นั้นอ่ะมันวิ่งไวมากๆ ซึ่งถ้าฝั่ง sur คนไหนใช้ Power Walker ขั้น สาม เนี่ย ฝั่ง monster จะจับได้ยากมากๆเลยครับ เพราะว่าขนาดเดินยังเดินไม่ทันเลย ดังนั้นเขาเลยทำการเปลี่ยนเป็น Low Poly และสำหรับ perk นี้จะทำการเพิ่มจำนวนการกลิ้งให้กับเรา ก็คือตอนแรกเราอาจจะกลิ้งได้ประมาณ สอง ครั้ง แต่ว่าพออัพขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ การหมุนกลิ้งของเราเนี่ยก็จะมากขึ้นไปด้วย แล้วมันจะทำให้เราเนี่ย boost ความเร็วได้ระดับหนึ่ง ซึ่งอันนี้ผมคิดว่ามันดีนะ เพราะว่า เราไม่ได้วิ่งเร็วตั้งแต่ต้น แต่มันจะเป็นการ boost ความเร็วระดับหนึ่งในช่วงเวลาหนึ่งเท่านั้นเอง ซึ่งการเปลี่ยนครั้งนี้มันก็จะช่วยทำให้ฝั่ง monster เนี่ยอย่างน้อยก็สามารถเดินตามทันได้อยู่บ้าง ต่อมาคือ perk Leave No Trace ครับสำหรับ perk นี้เนี่ยเขาได้ทำการปรับครั้งใหญ่เลย เพราะว่าเขาไม่ได้ทำการปรับที่ตัว perk แต่เขาทำการปรับที่ตัว Survivor ทุกคนเลย นั่นคือในตอนนี้รอยเท้าของเราเนี่ยจะเห็นได้อย่างชัดเจนมากๆ ไม่ว่าเราจะวิ่งจะเดินหรือว่าจะย่อก็ตามศัตรูก็จะสามารถเห็นรอยเท้าได้อย่างชัดเจนมากๆ และ perk นี้มันก็จะช่วยในจุดนั้นครับ เพราะว่าถ้าเราอัพแบบขั้นเต็มแล้วเนี่ยศัตรูจะไม่เห็นรอยเท้าเลย แม้กระทั่งเราวิ่งก็ตาม อันนี้ก็ถือว่าดีครับสำหรับสาย stealth นะ แต่ก็อย่างที่เคยบอกไปในคลิปที่ผมทำการรีวิว perk ต่างๆนะ นั่นคือถ้าเราใช้ perk นี้แล้วเราดันไปเจอกับ Mommy Long Legs perk นี้มันจะไม่จำเป็นเลยครับ และต่อมา perk สุดท้ายครับ คือ perk Think Fast ซึ่งนี่ก็เป็นอีก perk หนึ่งที่เขาไม่ทำการ nerf perk แต่เป็นการ nerf ผู้เล่นแทน นั่นคือในตอนนี้มินิเกม Reflection หรือว่ามินิเกมกดปุ่มอย่างรวดเร็วเนี่ย มันจะทำการเพิ่มจำนวนปุ่มให้เรากดมากขึ้น จาก สิบ ปุ่มเป็น สิบหก ปุ่มนะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมเคยทำการพูดไปแล้วก่อนหน้านี้ puzzle นี้มันจบไวเกินครับ คือแป๊บๆเดียวก็จบแล้ว ทั้งที่คนอื่นยังเล่นไม่จบเลย ดังนั้นการ nerf ครั้งนี้ก็ถือว่าค่อนข้างจะ make sense ครับ และเมื่อผู้เล่นทำการใช้ perk Think Fast มันก็จะทำการลดปุ่มให้กับเรานะครับ และอย่างมากที่สุดนั่นคือ หก ปุ่มนั่นเอง และนั่นก็หมายถึงมันจะกลับมาเป็นรูปแบบเดิมครับ นั่นคือทำการกดแค่ สิบ ปุ่มเท่านั้น ซึ่งนี่ก็เป็นการ nerf ทั้งหมดของฝั่ง Survivor นะ แต่ว่าฝั่ง Monster ก็มีเหมือนกัน และนั่นก็คือ perk สุด โอ พี อย่าง perk No Pack นั่นเอง โดย perk นี้เขาทำการเปลี่ยนใหม่นะครับ นั่นคือจากปกติแล้ว Grab Pack ต้องใช้เวลาในการซ่อมนะ แต่ว่าตอนนี้มันสามารถซ่อมแล้วหายอย่างทันทีเลย และก็ยังมี ยู ไอ ทำการบ่งบอกว่าคนไหนที่ Grab Pack พังอีกด้วยเลยครับ แต่ว่าการเพิ่มเลเวลของ perk No Pack มันจะทำให้ Grab Pack ของฝั่ง Sur มันพังนานมากขึ้นไปด้วย ซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นการปรับเปลี่ยนที่ดีครับ เพราะว่านี่น่าจะเป็น perk ที่สุด โอ พี perk หนึ่งเลยก็ว่าได้ และนี่แหละครับก็คือการปรับเปลี่ยนทั้งหมดของ patch นี้ ซึ่งก็เรียกได้ว่าทำให้เกมนี้มันดูน่าเล่นมากขึ้นไปอีก แต่ว่าก่อนที่เราจะจากกันไป สุดท้ายนี้ผมจะโชว์ gameplay ของตัว Mommy Long Legs skin ใหม่ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ เอาล่ะถ้าพร้อมกันแล้ว เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย มาครับ ในที่สุดก็ได้เล่นสักทีนะครับสำหรับ Mommy Long Legs skin Lady Lux Mommy นั่นเอง ซึ่งเป็น skin ฉลอง Saint Patrick Day นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะโชคดีหรือเปล่าแต่ว่าเราเนี่ยโชคดีแน่ๆ เพราะใส่ skin นี้นั่นเองครับ เริ่มก่อนเลยละกันนะ ไปครับ ปกติแล้วเอ่อน่าจะนั่นไงเจอแล้วหนึ่งคน ตูบหนึ่งดอก ตูบหนึ่งดอก อันนี้น่าจะเป็นผู้เล่นใหม่แน่เลย ชัวร์เลยครับ ยังเล่นงงๆอยู่นะ ไป <laughs> ฉันให้เวลาแกไปซ่อน ตัวซะ นะครับ อ่า skin ยังเหมือนเดิมนะ เสียงทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยนะครับ ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ เอาจริงแล้ว เอ่อ อย่างที่ผมได้พูดไปคือ skin นี้มีความคล้ายคลึงกับ skin maid อยู่พอสมควรเลยนะครับ ถ้าใครแบบว่าอยากจะ เอ่อ แบบ ถ้าคิดว่าไม่สนใจ เออ skin นี้อาจจะไม่ต้องซื้อก็ได้ เพราะมันไม่มีอะไรแปลกใหม่นะครับ เนาะ เฮ้ย นี่แกบังอาจทำอย่างนี้ก็ อ้าว ขังตัวเองเสียแล้ว เราหนึ่ง สอง สาม ไปก่อนครับ หนึ่ง โอเค มา ลากตัวมา มี puzzle fail ด้านล่างนะครับ โอเค เช็คก่อน เช็คก่อน โอ้ โอ้ สวัสดีครับ อือหือ ทำไรอะ ทำไรอะ จะช่วยเพื่อน รักเพื่อนจัด รักเพื่อนจัดจัด โอ้ ลงไปด้านล่างแล้ว โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะได้ รวดลงไปด้านล่างเลยครับ มีคน puzzle fail นะ อันแน่ ไม่ได้แอมหรอก ฉันไม่ได้ตีแก อืม อะไร อะไร <laughs> เอาจริงนะ เสียงของเกมน่าจะมีการแบบว่า เหมือนแบบให้รู้ว่าศัตรูใกล้มาแล้วอะไรเงี้ย นิดนึงก็ยังดีนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะ ก็ค่อนข้างยากนิดนึง โอเค ด้านล่างนี้มี สองตัวด้วยกัน หนึ่ง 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 โอ้ย โอ้ย หนี หนี สุดฤทธิ์ สุดเดช โอเค โยนลงไป จำได้ว่ามีอีกหนึ่งครับ โอ้ ทำไมลง ลงท่อกัน สองสามคน แบบรวดเร็วขนาดนั้น หรือยังไงครับ หรือว่าตอนนี้ host ออกเกมแล้วหรือเปล่า อ่ะ อ่ะ นั่น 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 เฮ้ย โอ้โห โอ้โห ความว่องไวนี้มันคืออะไร สงสัยน่าจะใช้นะครับ low poly ฮะ กลิ้งประมาณแบบว่า สาม สี่ ห้ารอบได้ เจอเหยื่อก่อน ขอจัดการเหยื่อก่อน เหยื่อ มา เฮ้ย เอาไม่ปิดซะด้วย โอ้โห งามไส้ งามไส้ โดนถึงเพื่อนด้วยละกัน เพื่อนก็โดน เฮ้ยเฮ้ย อื้อหือ อื้อหือ จุก จุกกล่อง จุกกล่อง เฮ้ย มีการจุกกล่อง โอ้โห หนีไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มานี่เลย หยิบครับ หยิบมา โยน ตอนนี้มันยังมีปัญหาเรื่องเสียงอยู่นะครับ คือเสียงตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันอยู่ด้านบนหรือด้านล่างเว้ย คือถ้าเราแบบเดินไปยังต้นเสียงนั้นแล้วมันแบบว่า มันไม่อยู่ที่ ที่ ที่เราอยู่อ่ะ เออ ค่อนข้างมั่นใจเลยว่าอยู่ด้านล่างแน่ๆอะไรเงี้ยนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปสนเพื่อนหน่อยดิเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห เดินชิวเลยเหมือนกับนี่แน่เหมือนกับว่าอยู่ตลาดนัดเออ โยนลงไป เอ้ยอยู่ไหนวะโอเคคิดจะหนีพ้นเหรอ ไป ไปเป็นอาหารให้กับ ฮักกี้ตัวน้อยของฉันซะ โอเค ในเวลา มองเห็นครับ ปึ้มโอเค เจอเหยื่อใกล้ๆเลยจ้า ฉีดก่อนได้เปรียบโหหนึ่งโหสองอย่าเพิ่งหนีเกมออกเกมกันไปก่อนล่ะเข้าใจไหม ฮึบเออทำอะไรของกูวะเนี่ยโอเคยังได้อยู่นะครับ โอเคตอนนี้ได้ไปหนึ่งอันนะครับ มีการช่วยเพื่อนกันเกิดขึ้น มีคนตายไปแล้วหนึ่งคนครับโอเคเอ้าสวัสดีฮะ เฮ้ช่วยเพื่อนใช่ไหม ผมได้ยินผมผมผมเห็นผมอยู่ในสถานการณ์เดียวกัน โอ้โหคนนี้เขาไม่วิ่งด้วยซ้ำอะอะไรวะเนี่ย โยนเลยครับ หรือว่าเป็นบอทเดี๋ยวนี้คือเขาแอดบอทเข้ามาในเกมแล้วหรือเปล่าผมไม่ทราบได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้ตายไปเรียบร้อยแล้ว ได้เปิดโหมดหายตัวครับ ตอนนี้ ศัตรูจะมองไม่เห็นผมแต่ผมจะเห็นศัตรูทุกคน ขอมองก่อนนะครับ โอเคเห็นแล้วหนึ่ง คือจะมีใต้ดินอีกหนึ่งนะครับถ้าที่ผมดูนะ เฮ้ยเฮ้ยสวัสดีฮะโอ้โหเดินถอยหลังด้วยอย่างเท่โอ้เป็นนั้นเหรอ อืมโอเคได้ครับ ได้ครับอุ้ยอุ้ยเห็นรอยเท้าเห็นรอยเท้า มีคนแอบอยู่ในกล่องครับ มีคนแอบอยู่ในตู้ ยิงก่อนเลยยิงก่อนได้เปรียบ เดินไม่ไหว เดินติดขัด เดินเหมือน นิ่งสงัด ฟาดไปหนึ่งครับเรียบร้อยไปลงไปอีก เอาละ หาเพิ่มหาเพิ่มหาเหยื่ออ้าวสวัสดีฮะโอ้โหไม่ได้เจอกันมาตั้งนานอยากจะรู้มีปาฏิหาริย์ให้กับคุณไหม ไป เจอกัน โอ้คนนี้เขามีแบบว่า skill ช่วยเพื่อนไวด้วยนะครับ โอเคอ่ะนั่นนั่นนั่นแน่ นั่นนั่นแน่ได้ยินเสียงโอ้ปิดประตูผิดทางหรือเปล่าครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันจะเกินไปหน่อยหรือเปล่าเออเออ โอเค เหลือคนเดียวแล้วครับ ก็คือ จี อาร์ เอามีคนช่วยเหลือเพื่อน มีคนช่วยเหลือเพื่อนด้านบน ได้ครับได้ครับ อันนี้เรายังพอรู้นะ ยังพอรู้แจ้งนะ รู้สึกว่าการเนิร์ฟ มนุษย์เนี่ย จะทำให้เกมมัน เอ้าด้านล่างเหรอ ด้านล่างเหรอ โอเค ด้านล่างจริงครับ แต่ได้ยินเสียงเดินนะ ได้ยินเสียงเดินอยู่นะครับ โอเค เอาจริงเกมแบบว่าพอ nerf มนุษย์เนี่ย โอ้โห เกมยากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ฝั่ง monster นี่คืออะอะอะได้ยินเสียงใครแอบอยู่ในกล่องเหรอครับพี่ครับ นี่แน่ นี่แน่ อืม แทนที่จะหนีดันแอบอยู่ในกล่อง คิดว่ากล่องเหล็กมันจะไปช่วยแกได้เหรอฮะ ไป ฮะอันนั้นอันนั้นไอ้นี่ก็แอบอยู่ในกล่องเหมือนกัน กล่องนี้ พี่รอคอยอยู่ เรียบร้อย โอเค เหลือคนเดียวครับ เดี๋ยวเราจะใช้ ตาวิเศษนะฮะ ในการมองนะครับ เห็นทุกสิ่ง จงมอง โอ้โห สายบนนุ่นเลยครับ น่าจะทำ ตรงนี้ โอ้ ถือว่าเราสอบผ่านครับ ถ้าแบบนี้นะฮะ ถ้าเราเล่นฝั่งศัตรูนะครับ แล้วก็ ฝั่งมนุษย์ออกเกมนะครับ ถือว่าเราสอบผ่านนะฮะไอ้บ้า เอ้ยทำไมถึงออกเกมกันแบบว่าเอาจริงเกมดีแล้วนะครับ อย่างที่ผมพูดไปคือ ตอนนี้ยิ่งอัพ patch มีการแก้บั๊กเพิ่ม quality of life เนี่ย หลาย ๆ อย่างเริ่มดีขึ้น แต่ว่าปัญหามันอยู่ที่ผู้เล่นนะครับ ผมพูดมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะนะ Nemesis นี่ทุกคนตายหมดครับ ไม่รอดสักคน <laughs> ก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับ มันมันอยู่ที่คนน่ะ เออ แล้วตอนนี้ผมได้ทำการบอกกับ Developer ไปแล้วล่ะว่า เออ อยากจะให้มีระบบ rank หรือว่ามีระบบลงโทษหน่อยอะไรประมาณนี้ แต่ว่าผมก็ไม่รู้นะว่าทาง Developer เขาจะทำไหม เขาจะเอาระบบนี้ไปวางไว้ในซีซั่นสองหรือเปล่า อันนี้ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่านี่นะครับก็คือ The Luck of the Irish นะครับ หรือว่าเป็นวันโชคดีนะของทางไอร์แลนด์ ถ้าใครอยากจะซื้อก็สามารถซื้อได้เลยนะครับเนาะ แล้วก็ถ้าใครอยากจะซื้ออ่าของที่ไม่ใช่ของในเกม แต่เป็นพวกตุ๊กตาหรือว่าอุปกรณ์ต่างๆ อย่างเช่นกระเป๋าหรือว่าโปสเตอร์อะไรเงี้ยของ Poppy Playtime นะครับ ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะ แล้วก็ใส่โค้ด BEAMZA นะครับ มันจะลดให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนาะ โอเค วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ